ไปต่อไม่รอแล้วนะนะฮะจากดวงจันทร์จะไปดวงอาทิตย์แล้วนะครับ
อืม ครับ
อินเดียนั้นเตรียมส่งยานสังเกตลำแรกนะครับไปยังดวงอาทิตย์คุณนพรัตน์
อืม ครับ
โดยกำหนดเดินทางออกจากโลกในวันที่สองกันยายนนี้จากการเปิดเผยของสำนักอวกาศอินเดียในวันจันทร์ทางสื่อ X นะครับ
ครับ
ยานที่มีชื่อว่าอาทิตยา แอล หนึ่ง นะฮะหรือยานสำรวจดวงอาทิตย์ลำแรกของอินเดียตั้งชื่อตามคำว่าพระอาทิตย์ในภาษาฮินดู จุดประสงค์ของยานลำนี้ก็คือการศึกษาลมสุริยะที่อาจจะส่งผลกระทบต่อโลกได้นะครับ ก่อนหน้านี้ไม่กี่วันอินเดียเพิ่งประสบความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์เพื่อเมื่อสามารถส่งยานสำรวจไปยังขั้วใต้ของดวงจันทร์ได้เป็นชาติแรกนะครับ องค์การวิจัยด้านอวกาศของอินเดียระบุว่า
Prestigious Chandrayaan three space.
ยานลำนี้ถูกส่งจากศูนย์อวกาศบนเกาะศรีฮิริโกต โดยจะสามารถเดินทางได้ไกล หนึ่งจุดห้า ล้านกิโลเมตร และจะใช้เวลาเดินทางราว สี่ เดือนนะครับ
ครับ
ทั้งนี้เมื่อปีคศ สองพันสิบเก้า รัฐบาลอินเดียนั้นจัดสรรงบประมาณ สี่สิบหก ล้านดอลลาร์สำหรับโครงการสำรวจดวงอาทิตย์ ในขณะที่ภารกิจสำรวจดวงจันทร์ได้งบประมาณราว เจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์ ซึ่งน้อยกว่าต้นทุนการสร้างภาพยนตร์ฮอลลีวูด Gravity ที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศเช่นกันเสียอีกนะครับ
ครับ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ ยานอวกาศจันทรยาน สาม ของอินเดียสามารถลงจอดบนขั้วใต้ของดวงจันทร์ได้สำเร็จเป็นประเทศแรก ถือว่าเป็นความพยายามครั้งที่สองของอินเดียในการลงจอดในพื้นที่ดังกล่าว รอยเตอร์รายงานนะครับว่ายานจันทรยาน สาม นั้นจะมีเวลาปฏิบัติการบนดวงจันทร์เป็นเวลา สอง สัปดาห์ โดยจะทำการค้นคว้าหลายอย่าง รวมถึงวิเคราะห์บางส่วนที่เป็นส่วนประกอบสเปกตรัมขององค์ประกอบธาตุบนพื้นดวงจันทร์ และหาคำตอบว่ามีน้ำอยู่ในน้ำแข็งของดวงจันทร์หรือไม่ ซึ่งจะเป็นข้อมูลที่สำคัญในการศึกษาด้านธรณีวิทยาของดวงจันทร์ตลอดจนโอกาสในการตั้งอาณานิคมของมนุษย์ในอนาคตครับ
ครับนั่นก็ถือว่าเป็นความสำเร็จและก็การต่อยอดที่น่าสนใจมากของอินเดียนะครับ เราจะดูว่าการเดินทางของยานอาทิตยา แอล หนึ่ง จะไปได้ถึงไหนเมื่อมีรายละเอียดกลับมานะครับ